กินอะโวคาโดด้วยนะคะ ใครชอบกินอะโวคาโด ชอบทั้งสองคนเลย อะโวคาโดคือเมนูแรกที่ น้องจีน่ากับจีน่ากินตอนอายุ6 เดือนนะ จำได้ไหมคะ
ถ้าเรากินอะโวคาโดมันจะแข็งแรง
กินอะโวคาโดแข็งแรง
แล้วก็จะมีกล้าม
จ้ะ กินเลยค่ะ
อร่อย อิ่มแล้วนะคะทุกคน
อ้าว
พอแล้วค่ะ
ไหนดูซิเหลือเยอะไหมคะ
เหลือเยอะค่ะแต่อิ่มแล้ว
อ๋อ โอเคค่ะ
ขาจะหักค่ะ
อ้าว